ทีนี้มองจากตัวบ้านเนี่ยมองออกไปแล้วจะเห็นห้องครัว ซึ่งจะสวยงามมากๆคุณผู้ชมนะอาจจะประมาณนี้ก็คือแบบจะเด่นเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นห้องครัวเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณออกแบบแล้ว คุณชอบกระเบื้องแบบไหนลายแบบไหนนะคุณสามารถ custom เองได้เลยนะครับสัญญาว่าจ้างนะครับยังเหลือประมาณสักสองเดือนนะฮะเราเสร็จก่อนเนาะตรงนี้ก็ถือว่า happy มากๆนะครับหรือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสมมติช่างช่างทำไปอยู่นะครับพี่ช่างเกิดไม่เข้างานหายตัวไป ตรงนี้อย่าไปตกใจนะครับเรายินดีดูแล take care เปลี่ยนชุดช่างใหม่อะไรให้ เพื่อที่จะเข้ามา support คุณลูกค้าได้อย่างเต็มที่นะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านศุภาลัยวิลล์ บางนาศรีนครินทร์หลังนี้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ ใครที่นะครับสงสัยว่าทำไมผมชอบใส่แว่นตานะครับ ต้องบอกเลยว่าตาผมแพ้แสงคุณผู้ชมนะผมก็ต้องหยีตาแบบนี้คุณผู้ชม ปกติแล้วเนี่ยนะครับจะใส่แว่นตาใครจำกันได้เนาะแล้วก็บางท่านถามว่าทำไมไม่ถอดแว่นตา ตาก็สวยตอนนี้ไม่สวยนะสู้แดดไม่ได้นะครับ วันนี้นะมีโอกาสได้มาถ่ายจริงๆ ไม่ได้มาตั้งใจมาถ่ายหรอกแต่ว่าคุณลูกค้าเนี่ยเขาก็ชื่นชมเนาะเห็นว่างานเนี่ยเสร็จไวนะครับหลังเนี้ยประมาณเดือนนิดๆเสร็จแล้วนะครับซึ่งงานออกมาก็ค่อนข้างดี แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยงานมันยากอยู่ตรงที่เสาเข็มไมโครไพล์นั่นแหละตั้งแต่เข้าบ้านเลยนะครับเอาเป็นว่าเป็นยังไงเดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในก่อนอื่นต้องบอกว่าแสบตามากแล้วก็ร้อนมากตามมาได้เลยครับ ต้องบอกนะครับว่าหลังนี้นะครับเราใช้เครื่องตอกเสาเข็มไมโครไพล์เนี่ยผ่านกลางตัวบ้านแล้วก็ไปตอกที่หลังบ้านนะครับงานหลังๆเนี่ยต้องบอกให้เลยว่าหลังๆหมายความว่างานท้ายๆเนี่ยที่เราทำเนี่ยหรือปัจจุบันที่เราทำเนี่ยเราพยายามแนะนำคุณลูกค้าว่าคุณลูกค้าครับเพิ่มเงินนิดนึงใช้ไมโครไพล์เถอะครับราคาเนี่ยของเราเนี่ยก็ไม่ได้ต่างจากโมเดิร์นเทรดแบบเออเขาเรียกว่าอะไรล่ะแพงจนเกินไปหรือถูกจนเกินไปเราราคาเนี่ยใกล้เคียงกัน หรืออาจจะถูกกว่ากันนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับโมเดิร์นเทรดที่ไหนผมไม่อยากเปรียบเทียบแล้วกัน คุณลองไปเทียบราคากันดู แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าถ้าคุณเลือกใช้เสาเข็มไมโครไพล์แล้วเนี่ยปัญหาทุกอย่างมันจะจบลงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทรุดตัว เรื่องของการแตกร้าว และก็เรื่องของปัญหาเรื่องหลังคาน้ำรั่วนะครับเดี๋ยวสิ่งเหล่านี้เดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปนี้ให้ฟัง แต่ก่อนจะไปอธิบาย เดี๋ยวพามาอธิบายเรื่องการความยากของหน้างานก่อน หลังเนี้ยเวลาจะเอาเครื่องตอกขึ้นไปคุณผู้ชมต้องบอกก่อนว่าประตูเนี่ยเนี่ยดันสุดแล้วได้แค่นี้นะครับ ดังนั้นเครื่องตอกไม่สามารถผ่านได้ เราจึงต้องให้ช่างเนี่ยทำการถอดประตูพวกนี้ออกนะครับ ในการถอดประตูพวกนี้จะต้องใช้เทคนิคนิดนึง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยประตูบางชนิดเนี่ยมันถอดไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นอลูมิเนียมธรรมดาเนี่ยถอดได้ แต่ถ้ามันเป็น ยู พี วี ซี หรือมันเป็นเป็นไวนิลนะครับ มันต้องมีสลักของเขาเฉพาะ ดังนั้นเนี่ยในการถอดก็ต้องแล้วแต่หน้างานนะครับ พอเราถอดประตูเสร็จเรียบร้อยแล้วความยากอีกอันนึงก็คือบันไดนะครับ บันไดพวกนี้เวลาเราขึ้นไปเนี่ยเราจะต้องใช้กระสอบทรายเนี่ยมา มาเขาเรียกว่ามาหนุน หนุนข้างล่างให้เสมอตรงนี้ หนุนข้างบนแล้วก็เอาวางทับวงกบประตู ไม่งั้นรางประตูเนี่ยจะเสียหาย แต่ก่อนอื่นเราต้องบอกว่ารางประตูเนี่ยมีโอกาสเสียหายได้นะคุณผู้ชมนะ เนื่องจากอย่างนี้คุณผู้ชม เนื่องจากว่าบางทีเนี่ยเครื่องไปทับเนี่ยมันมีโอกาสบิดเบี้ยวได้ ดังนั้นเนี่ยเราต้องอธิบายคุณลูกค้าเข้าใจก่อนนะครับ ถ้ามันบิดเบี้ยวจนใช้งานไม่ได้เนี่ยเราจะทำการซ่อมแซม ดังนั้นเนี่ยค่า error ตรงนี้คุณลูกค้าจะต้องตกลงกับเราก่อนที่เราจะเริ่มทำงานนะครับ บางหน้างานคือยากจริงแต่หน้างานนี้ไม่มีปัญหาเลยอ่ะมาดูใกล้ๆหน้างานนี้เนี่ยเรียบร้อยหมดไม่มีบิ่นไม่มีแตกไม่มีอะไรเลยนะครับ เราพยายามทำดีที่สุดประสบการณ์ของเราทำมาแล้วเนี่ยหลักร้อยหลังดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราผ่านมาเยอะ แต่สิ่งที่พูดในคลิปเนี่ยพยายามอธิบายให้เข้าใจก่อนนะครับ เพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะมองว่าเอาเครื่องไปต่อจบเป็นได้ครัวแล้ว จริงๆ detail ระหว่างนั้นนะเยอะนะครับ ทีนี้เริ่มตั้งแต่แรกเลย เอากระสอบทรายหนุนตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาไม้กระดานนะครับไม้อัดหนานิดหนึ่งลองแล้วก็สไลด์ขึ้นไปนะครับ จากนั้นเนี่ย ขออนุญาตถอดรองเท้าคุณผู้ชม จากนั้นเนี่ยเวลาขึ้นตรงนี้เราต้องกระกระสอบทรายอะทับตรงนี้เลยนะครับ กระสอบทรายเนี่ยด้วยความที่มันเป็นทรายเนี่ยมันก็มีการให้ตัวเข้าไปตามร่องตามตรงนี้ได้ง่าย ดังนั้นเนี่ยจะ protect ตรงนี้ได้เป็นอย่างดีนะ ตรงนี้เรา protect หมดนะครับ พอเข้ามาในตัวบ้านคุณผู้ชม ตัวบ้านตรงนี้พื้นกระเบื้องของคุณลูกค้าเนี่ยแพงนะเป็นแกรนิโต้ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ต้อง protect ทั้งหมดเลยนะครับ เอาไม้กระดานปูผ้าใบปูอีกทีหนึ่งนะ ทีแรกตรงนี้ยังไม่มีโซฟา ท่านเจ้าของบ้านจะย้ายเข้ามาอยู่ละ เราก็บอกว่าขออนุญาตถ่ายรีวิวหน่อย สัญญาว่าจ้างนะครับ ยังเหลือประมาณสักสองเดือนนะฮะ เราเสร็จก่อนเนาะ ตรงนี้ก็ถือว่า happy มากๆ แต่ถามว่าบางหลังเรามีเสร็จช้าไหม ก็มีบ้าง อันนี้พูดแบบตรงไปตรงมา แต่ว่าไม่ได้เกินสัญญานะ เสร็จช้าทีนี้มันเกิดจาก error หลายอย่างคุณผู้ชม เช่นหน้างาน ท่านเจ้าของบ้านยังไม่ได้ขออนุญาตนิติบุคคลหรือขอแล้วนะครับ เพื่อนบ้านร้องเรียน เราเจอมาหมดนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจะมีโน้ตฮาวแล้วก็คอยช่วยแก้ปัญหาให้กับคุณลูกค้านะครับ หรือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสมมุติช่างช่างทำไปอยู่นะครับ พี่ช่างเกิดไม่เข้างานหายตัวไป ตรงนี้อย่าไปตกใจนะครับ เรายินดีดูแล take care เปลี่ยนชุดช่างใหม่อะไรให้ เพื่อที่จะเข้ามา support คุณลูกค้าได้อย่างเต็มที่นะครับ อ่ะโอเค ไมโครไพล์ผ่านกลางตัวบ้านไปตอกหลังบ้าน ตอกเสร็จเรียบร้อยเอาไมโครไพล์ออก ตอนเอาไมโครไพล์ออกเนี่ยก็พอสมควรนะครับ ดังนั้นเนี่ยพื้นตรงนี้คุณผู้ชมสังเกตได้เลย ยังไม่มีอะไรเสียหายนะครับ เรียบร้อยหมด ดังนั้นคนที่มาตอกไมโครไพล์สำหรับทาวน์โฮมหลังกลาง จะเป็นงานที่ค่อนข้างยาก แต่ไม่ใช่ยากที่สุดนะครับ งานยากกว่านี้ก็มี ก็คือถ้าเป็นทาวน์โฮมหลังกลางเราต้องเอาเครื่องตอกเฉพาะเข้ามาตอก ดังนั้นเนี่ยจะต้องผ่านกลางตัวบ้านแล้วก็วิ่งไปตอกที่หลังบ้านนะอ่ะเอาไมโครไพล์สั้นๆประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูหน้างานกัน หลังนี้เนี่ยมันมีไฮไลท์ตรงที่ว่ากระจกบานใหญ่เต็มเลยเป็นสามสไลด์นะครับ ทีนี้มองจากตัวบ้านเนี่ยมองออกไปแล้วจะเห็นห้องครัว ซึ่งจะสวยงามมากๆคุณผู้ชมนะอาจจะประมาณนี้ก็คือแบบจะเด่นเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นห้องครัวเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณออกแบบแล้ว คุณชอบกระเบื้องแบบไหนลายแบบไหนนะคุณสามารถ custom เองได้เลยนะครับอ่ะเปิดประตูออกมาตรงนี้ต้องค่อยๆสไลด์นิดนึงนะครับประตูเขาเป็นสามทบนะอ่ะสไลด์เสร็จปุ๊บเนี่ยสุดได้แค่นี้ เครื่องตอกแบบนี้เข้าได้ระยะแบบนี้เข้าได้ แต่ต้อง protect รางด้วยนะครับอ่ะเรามาดูรางรางยังดีอยู่เลยนี่เรียบร้อยนะครับ เมื่อเข้ามาข้างในแล้วคุณผู้ชม คุณจะเห็นห้องครัวสวยๆแบบนี้นะครับแต่ก่อนอื่นที่ผมจะเล่าแบบห้องครัวสวยๆแบบนี้ผมขอเล่าเรื่องของการที่เราใช้เสาเข็มไมโครไพล์สำหรับทาวน์โฮมหลังกลางก่อน ซึ่งปัญหาแรกที่คุณเจอเลยนะ สมมติถ้าคุณไม่ลงเสาเข็มเลย จะเกิดการทรุดตัวทรุดตัวเนี่ยฝั่งนี้มันจะแตกร้าวนะครับฝั่งที่เอาไปแปะกับตัวบ้านเนี่ยมันจะแตกร้าวอย่างแน่นอนนะถ้าเอาอะไรไปเกาะเอาไปยึดไปเหนี่ยวเนี่ยแตกหมดเผลอๆกระเบื้องร้าวแตกด้วย แต่ถามว่าห้องครัวมันจะถล่มมาทับคุณไหมมันจะไม่ถล่มหรอก มันก็ยืนด้วยตัวของมันเอง แต่ขึ้นอยู่กับการดีไซน์นะ อย่างของเราเนี่ยดีไซน์คือ stand alone ก็คือเราจะตั้งเสาฝั่งตัวบ้านเนี่ยสามต้นนะครับ จะมีตรงนี้หนึ่งนะ แล้วก็ตรงนี้ตรงประตูอีกหนึ่ง แล้วก็สุดนอกประตูอีกหนึ่ง สามต้น แล้วก็ตั้งเสาฝั่งอ่าผนังที่เราก่อใหม่อีกสามต้นนะครับ ก็จะเรียงไปเลยแบบนี้นะ ซึ่งทั้งหมดนี้คุณผู้ชมเราจะทำการยืนด้วยตัวของเขาเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการทรุดตัวมันอยู่ที่เสาเข็มถูกไหมดังนั้นถ้าคุณไม่ลงเสาเข็มเลยโอกาสทรุดมาก ซึ่งเราไม่รับทำแน่นอน แต่ถ้าโครงการลงเสาเข็มให้แล้ว ตรงนี้คุณต้องเคลมกับโครงการเองเรื่องของการทรุดตัวนะครับ หรือต่อมาถ้าเราลงเสาเข็มให้ ถ้าเป็นแพ็กเกจเริ่มต้นก็คือหกเสาเข็มหกเหลี่ยมสามเมตรสิบแปดต้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไม่สามารถรับน้ำหนักเนี่ยได้แบบเท่าไมโครไพล์หรอก แต่มันก็ช่วยได้ในในระดับหนึ่ง บางที่ลงสามเมตรสิบแปดต้นไปไม่มีปัญหา ตรงนี้มีเยอะ แต่บางที่เช่นแถวๆเนี้ยบางนาศรีนครินทร์สมุทรปราการบางบ่อ ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้หกเหลี่ยมเลย มันอันตรายมากๆคุณผู้ชม ดังนั้นหลังนี้ใช้เป็น ไอสิบแปด รู้สึกว่าจะลงไป ยี่สิบ กว่าเมตรนะหลังเนี้ยนะครับ ซึ่งเราจะตอกให้ได้ถึงดินดานถึงโบเขาเลยเนาะอ่ะปัญหาที่หนึ่งคือเรื่องของการทรุดตัว ถ้าลงไมโครไพล์การทรุดตัวแตกร้าวนะครับกระเบื้องผนังแตกตรงนี้น่าจะหมดไป แต่ถามว่ามีรอย crack ไหมเล็กๆน้อยๆอาจจะมีบ้างนะครับ เพราะว่าเสาเข็มของตัวบ้านกับเสาเข็มไมโครไพล์บ้านจันที่ใช้ต่อคนละบ้านจันอาจจะมีรอยร้าว crack บางๆอะไรประมาณนี้ ปัญหาที่สองปัญหาต่อมาก็คือเรื่องของ ปัญหาเกี่ยวกับน้ำรั่ว น้ำรั่วเนี่ยมันจะเกิดฝั่งตัวบ้านมากที่สุดเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่ฝั่งนี้เลยข้างบนหลังคาคุณผู้ชมเห็นเนาะนะครับ ยาวมาเลยคุณผู้ชมเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้แนวแอร์เนี่ยยาวมาเลยอ่ะตากล้องชี้ตรงนี้นะครับอืมแนวแอร์นะขออนุญาตซับเหงื่อไปนะครับรีวิวไป นะครับร้อน <laughs> ตรงนี้แนวแอร์ นะครับหรือแนวท่อนะครับถ้ามีท่อแอร์มีอะไรด้วยเนี่ยก็มีน้ำรั่วได้นะครับหรือฝั่งที่ติดกับตัวบ้านฝ้านะครับนะครับหลังคา flashing นะครับมีโอกาสที่จะหลุดออกมาเพราะว่าเมื่อพื้นทรุดตัวพื้นเขาจะดึง flashing หลังคาจะดึงหลังคาหลุดนะครับจะดึงฝ้าร้าวเป็นเรื่องปกติน้ำจะลงฝั่งนี้เป็นพิเศษดังนั้นไม่ต้องตกใจนะครับน้ำรั่วไม่ได้เกิดจากช่างยิงหลังคาไม่ดีแต่เกิดจากพื้นมันทรุดและโครงสร้างมันดึง flashing ออกน้ำเลยรั่วอันนี้ แก้ปัญหาถ้าลงไมโครไพล์โอกาสทรุดเป็นไงน้อยน้อยดังนั้น flashing ที่จะดึงหลุดออกมาน้อยน้ำรั่วไม่น่าจะมีนะครับปัญหาตรงนี้จะจบไปถ้าคุณใช้ไมโครไพล์นะมีบางบางท่านถามว่าทำไมคุณโบ๊ทมาเชียร์ไมโครไพล์ล่ะจริงๆทำมาต้องนานแล้วนะครับแต่ลูกค้าบางท่านเนี่ยน่าจะไปศึกษากับช่างผู้รับเหมานะครับว่าหกเหลี่ยมก็พอซึ่งเราจึงมีแพ็กเกจหกเหลี่ยมเริ่มต้นให้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราพยายามแนะนำคุณลูกค้าว่าถ้าเป็นไปได้อัปเกรดขึ้นนิดนึงนะครับจ่ายจบดีกว่านะครับได้งานได้ของแล้วอยู่กันไปนานๆเนาะอ่ะสั้นๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้เสาเข็มไมโครไพล์ทีนี้หลังนี้เนี่ยเราลงเสาเข็มไมโครไพล์ถึงสี่ต้นด้วยกันนะครับสี่ต้นที่เราลงก็คือเอาง่ายๆเลยว่าพื้นที่เนี่ยตั้งแต่โซนซักล้างก็มีเสาเข็มเหมือนกันนะครับในส่วนของโซนห้องครัวก็มีเสาเข็มเหมือนกันนะซึ่งขนาดห้องครัวอยู่ที่ประมาณห้าคูณสองเมตรซึ่งห้าคูณสองเมตรเนี่ยลงสี่ต้นเนี่ยพอดีแต่ว่างานที่มันยากก็คืองานที่เกี่ยวกับช่อง service คุณผู้ชมอายกตัวอย่างเช่นผมดูก่อนตรงนี้มีช่อง service ไหมไม่มีนี่เลยเพียบเลยนี่หนึ่ง หนึ่งอันเลยอันนี้ นะครับช่อง service หนึ่งจุด สองจุดข้างในตรงนี้นะอ่ะแล้วก็สามจุดตรงนี้ ช่อง service ทุกอย่างเนี่ยเราทำให้เราไม่ปิดตายนะครับช่อง service พวกนี้เนี่ยถ้าคุณจะต้องลงเสาเข็มเช่นคุณลงตรงนี้เสร็จนะครับคุณทำคานผ่านตรงนี้คุณผ่านไม่ได้ละมันติด นะครับหรือถ้าคุณต้องทำคานผ่านตรงนี้ ติด นะครับหรือถ้าคุณต้องทำคานผ่านตรงนี้ ติดทำยังไงนะครับในการออกแบบดีไซน์ฐานรากของเราเนี่ยเราใช้ประสบการณ์ที่เราทำห้องครัวมาแล้วหลายหลังบางหลังเราใช้เป็น flat slab ก็คือใช้เป็นเหล็กพื้นสองชั้นเทพร้อม footing เลยซึ่งโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยขนาดห้าคูณสองเมตรเนี่ยมันไม่แบบมันไม่ได้ใหญ่จนเกินไปมัน flat slab ได้แบบสบายๆและงบประมาณเนี่ยอาจจะสูงกว่าการทำคานด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ถ้ามันดีไซน์แล้วรู้สึกว่ามันคานมันวิ่งไม่ผ่านไม่พ้นเราก็จะทำเหล็กพื้นสองชั้นให้นะครับแข็งแรงเหมือนกันนะตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับทีนี้ความยากของการลงไมโครไพล์เนี่ยถ้าสี่ต้นน่ะมันติดอุปสรรคเนี่ยอาจจะลงไม่ตรงกันนะอาจจะเยื้องกันนิดนึงขยับนิดนึงขยับเพื่อที่จะหลบอุปสรรคบริเวณหน้างานคุณลูกค้าไม่ต้องไปตกใจนะในแบบเขียนสี่ต้นมุมเลยสี่มุมได้ฉากหมดทำไมมาลงหน้างานทำไมมันไม่ได้เหมือนในแบบนะครับมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตามหน้างานตามอุปสรรคหน้างานดังนั้นเนี่ยตรงนี้ไม่ต้องไปตกใจนะครับน้ำหนักทั้งหมดในห้องครัวโหลดลงเสาเข็มทั้งหมดอยู่แล้วนะครับเราเนี่ยถ้าคุณลูกค้าเลือกใช้ไมโครไพล์เนี่ยเราเนี่ยมีความจริงใจเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับเราไม่อยากมาเก็บงานหรอกรอยแตกรอยร้าวหรือน้ำรั่วเนี่ยเราอยากให้คุณลูกค้าใช้งานได้นานๆและทุกครั้งที่เรามาเก็บงานให้เราก็มีค่าใช้จ่ายนะครับตรงนี้ฝากคุณลูกค้าไว้อ่ะเอาเป็นว่าใครดูคลิปนี้แล้วช่วงนี้หน้าฝนฝากอีกนิดนึงนะครับใน ไลน์ แอดของเรานะครับถ้าใครสนใจต่อเติม add ไลน์มาแล้วใช่ไหม ช่องข้างล่างเนี่ยหกตารางเนี่ยเรายังมีนะครับให้ติดต่อเช่นซ่อมหลังการขายคุณส่งมอบงานไปแล้วเราประกันอีกปีหนึ่งคุณแจ้งซ่อมช่องทางนั้นได้เลยอันนี้คือตรงเลยนะครับรวดเร็วด้วยมีพนักงานคอย service ให้หรือสุดท้ายแล้วนะครับถ้าคุณแจ้งซ่อมไปแล้วไม่มีใครสนใจไม่มีใครเลยสามารถแจ้ง ไลน์ complain ได้เลย ไลน์ complain ตรงนี้จะนำตรงสู่ผู้บริหารเลยผู้บริหารเป็นคนอ่านเองทั้งหมดนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันอ่ะทีนี้เรามาดูห้องครัวกันคุณผู้ชม ห้องครัวห้องนี้เป็นห้องครัวทั่วๆไปที่เราเคยทำนะครับซึ่งผม detail เนี่ยมันถ้าเราพูดเราก็ซ้ำๆกันใช่ไหมครับแต่วันนี้ที่ผมมาพูดเนี่ยก็เกี่ยวกับงานใช้เสาเข็มไมโครไพล์ที่คือข้อดีของเขาแต่ห้องครัวเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่มีข้อดีนะต้องบอกว่าไซส์ตรงนี้เนี่ยมันคือไซส์มาตรฐานของเรานะครับที่เด่นไปกว่านั้นก็คือช่องนี้คุณผู้ชมถ้าเป็นโครงการเนี่ยส่วนมากแล้วเขาจะมีช่องชาร์ปไว้ที่หลังบ้านนะครับช่องชาร์ปจะประกอบด้วยท่อน้ำทิ้งต่างๆท่อน้ำดีจะอยู่ในตรงนี้ดังนั้นเนี่ยในการทำเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยเราจึงทำช่องชาร์ปและปูกระเบื้องตรงช่องชาร์ปให้ด้วยเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านล่างกัน นะครับคุณเห็นจะเห็นว่าด้านบนเนี่ยมันมีเสาชาร์ปใช่ไหมด้านล่างคุณผู้ชมมีเสาชาร์ปเหมือนกันนี่ นะครับลองไปดูใต้เคาน์เตอร์ใต้เคาน์เตอร์เนี่ยเราปูกระเบื้องผนังให้หมดเลยไม่ว่าจะกระเบื้องพื้นหรือกระเบื้องอะไรปูให้หมดเลยนะครับปูยันข้างในเลยตากล้องเอาเข้าไปอีกนี่คุณผู้ชมจะได้เห็นเลยว่าโอ้โหเป็นไงเรียบร้อยดีงามนะฮะ นะครับงานของเราก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมอ่ะหรือมาช่องนี้อีกอันนึงนะครับ อ่ะช่องนี้เหมือนกันนี่เรียบร้อยปูกระเบื้องให้อะไรให้หมดทั้งผนังทั้งพื้นมีท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งให้นะครับ อ่ะหรือจะเป็นนี่เลยลิ้นชักนี่ลิ้นชักก็ลิ้นชักใหม่ๆนะครับในแพ็กเกจในเซ็ตหมดเลยนะอ่ะประมาณนี้นะครับก็คือว่าจ่ายจบครบในที่เดียวคุณไม่ต้องกังวลเลยคุณไปทำงานอะไรของคุณได้ตามสะดวกตามสบายเลยและตรงนี้ปล่อยให้เราดูแลให้นะครับอ่ะสรุปไซส์นิดนึงก่อนจบคลิปห้องครัวตรงนี้ขนาดประมาณสักสามเมตรยี่สิบได้นะครับแล้วก็เคาน์เตอร์ครัวตั้งแต่มุมนี้จนถึงสุดนู่นอยู่ที่ประมาณสองเมตรสี่สิบนะครับช่องว่างตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยสามารถวางตู้เย็นหรือวางเครื่องซักผ้าได้คุณเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าผมแนะนำนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้ท่านเจ้าของบ้านวางเครื่องเครื่องอะไรเครื่องตู้เย็นไม่ใช่เครื่องซักผ้า <laughs> วางตู้เย็นนะครับอ่ะเมื่อกี้จะพูดว่าเครื่องซักผ้าใช่ไหมแต่พอเห็นแล้วไม่มีท่อน้ำดีไม่มีท่อน้ำทิ้งก็เป็นตู้เย็นน่าจะเป็นตู้เย็นแหละแล้วด้านนอกน่าจะเป็นวางเครื่องซักผ้าซึ่งเราเนี่ยก็มีจุดให้แล้วนี่ท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งวางตรงนี้ได้เลยเสียบปลั๊กตรงใกล้ๆนี้ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะแทงน้ำปั๊มน้ำวางมุมเหมือนกันทาวน์โฮมพื้นที่น้อยต้องใช้สอยอย่างประหยัดนะครับอ่ะแทงน้ำรุ่นนี้ถือว่าโอเคเลยผอมสูงนะครับไม่กินพื้นที่ระแนงโป่งระบายอากาศด้วยอ่ะข้อดีของหลังนี้ก็คือทางตัวบ้านคุณลูกค้าเนี่ยนะครับติดกับรั้วโครงการแล้วก็ไม่มีใครมาต่อเติมได้แล้วดังนั้นเนี่ยอากาศเนี่ยจะเข้ามาทางนี้แถมต้นไม้เข้ามาด้วยนี่เห็นไหมฮะมีดอกอัญชันด้วยดอกอัญชัน ฟึบนี่ขออนุญาตเด็ดนิดนึงคุณผู้ชม ตรงนี้นะครับกินได้ทานได้นะครับ แล้วก็ใครที่อ่าผมไม่ค่อยมีก็ทาได้ไม่รู้ผมจะขึ้นหรือเปล่านะ อาดอกอัญชันอันนี้นะครับ ก็คุยกันขำๆเล่นๆนิดนึงคุณผู้ชมสังเกตจากหน้าผมแล้วนะครับ ร้อนเต็มที่แล้วนะแต่ก็อยากจะเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้คุณผู้ชมได้ฟังแล้วก็ออกมาจากความจริงใจแล้วกัน ใครที่เป็นลูกค้าของเราอยู่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็งานเรียบร้อยไม่เรียบร้อยยังไงนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่า ทำไปแล้วนะครับ ช่างไม่ค่อยเข้างานหรือมีปัญหาอะไร add มาที่ LINE complain ได้เลย ยินดีนะครับ ก็คือเราจะมีผมจะมี จี เอ็ม เนาะ จี เอ็ม แล้วก็มีผู้จัดการอีกหลายท่านคอยดูแลในส่วนนี้ให้คุณลูกค้านะครับ แล้วก็สุดท้ายถ้าเป็นลูกค้าเราแล้ว จบงานส่งมอบไปแล้วนะครับ หน้าฝนแบบนี้มีน้ำลงน้ำรั่วติดต่อกันเข้ามาได้ ซึ่งปัจจุบันนะครับความ error เนี่ยค่อนข้างน้อย เราพยายามนะครับไม่อยากให้คุณลูกค้าเคลมหรอกนะครับ ก็ไม่อยากให้มันมีปัญหาเนี่ยมันก็จะไม่รั่วไม่อะไร แต่จะมีลูกค้าบางท่านผู้ชม มาติดแอร์ที่หลังมาเจาะหลังคาของผมนู่นนี่นั่นนะครับ สุดท้ายแล้วน้ำมันรั่ว ตรงนี้ต้องบอกให้เลยว่ารูปถ่ายตอนเราส่งงานมีอยู่ เราจะให้ลูกค้ายืนยันว่าเดิมทีไม่มีแอร์นะพี่ช่างแอร์มาเจาะนะครับ แต่ถามว่าเรามาดูแลให้ไหมเราก็มาเก็บงานให้อะไรให้แต่ฝากนิดนึงว่าเวลาช่างแอร์มาเจาะให้เขาเก็บงานให้ดีกว่า ไม่งั้นคุณลูกค้าจะมีค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้ฝากไว้ก่อนเนาะอ่ะประมาณนี้คุณผู้ชมทั้งหมดนี้สวยงามนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับห้องครัว สอง สเต็ปทาวน์โฮมหลังกลางที่ลงด้วยเสาเข็มไมโครไพล์นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ใครสนใจต่อเติม add ไลน์ที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด แปด พบกันใหม่ตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ